สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ROV กันอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัว Capheny นะครับในตำแหน่ง jungle เนาะอันนี้ผมก็ตัดมาตอนที่ฟาร์มใกล้จะเสร็จแล้วเนาะผมก็เริ่มเป็นเลนเนาะอยู่เลนล่างนะครับแล้วก็มาจบเลน carry เนาะมาจบบนเนาะเพื่อจะได้ gank เลน carry นะครับแต่ก็ไม่ได้นะเพราะว่าฝั่งเราก็ตายไปแล้วเราก็รอเคลียร์ creep ก็ได้เนาะถ้าไม่มี creep เราก็กลับไปทำไปฟาร์มก็ได้เนาะหรือว่าไปเอา creep จากเลนคนอื่นก็ได้เนาะช็อตนี้คือผมกะว่าจะรอเคลียร์ creep เนาะแต่ creep น่าจะเพิ่งมาด้วยผมก็เลยรอเคลียร์ creep อีก wave หนึ่งจะได้ตังค์ด้วยเนาะแล้วทีนี้ผมเห็นของเขาตีมังกรผมก็กะว่าจะมาลองเช็คดูทีนี้บัตเตอร์ไฟโดดดีนะถ้าจะไม่ผิดช็อตนี้ผมน่าจะตายนะเพราะว่าโดนซาตาตลบหลังคือเล่นล้ำไปด้วยแหละเพราะว่าเห็นสองตัวมันจะตายแล้วก็เลยเปิด ulti ไปไล่แล้วซาตาก็มาน่าจะตาย ถ้าเราตายช่วงต้นเกมแบบนี้ก็พยายามกลับไปฟาร์ม creep ต่อไม่ก็ไป tag lane กับเพื่อนได้เนาะ เพื่อที่จะให้ตังเรากลับมาเท่าเดิมไม่ก็นำฝั่งตรงข้ามเนาะมันจะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับถ้าตังเราตามก็จะเล่นยากหน่อยเนาะบางทีอาจจะแพ้เลยก็ได้นะถ้าป่าเราตังตามเนี่ยไอซาตานี่ก็จะเอาแต่ผมอย่างเดียวเลยแม่งจะตายอยู่แหละ ก็ถ้าไม่มี fight เราก็กลับไปฟาร์มเหมือนเดิมเนาะอย่าพยายามไปตายเพิ่มไม่ก็ ไปแจกแล้วถ้ายิ่งไปแจกยิ่งไปตายก็จะทำให้เกมแพ้เนาะอาจจะโดนเพื่อนร่วมทีมด่าได้นะครับ ก็เราฟาร์มไปก่อนเนาะเพราะช่วงต้นเกม Capheny ค่อนข้างไม่เก่งเท่าไหร่เนาะยังยิงค่อนข้างเบาอยู่แต่ถ้า late game ขึ้นมาก็ Capheny เป็นตัวหนึ่งที่แบกเก่งมาก มาคุยถึงเรื่อง skill ของ Capheny กันดีกว่าเนาะ skill หนึ่งของ Capheny ก็ถ้าไม่กดใช้ก็จะเป็นร่างปืนกลเนาะไอ้ปืนกลนี้ก็จะยิงค่อนข้างเบาเนาะยิงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ถ้ากดอีกทีหนึ่งมันจะเป็นร่างเลเซอร์ร่างเลเซอร์นี้สามารถยิงแล้วติดขีได้นะครับ แต่ก็ไอ้ร่างปืนกลก็ติดขีได้เหมือนกันช็อตตรงนี้ก็ไม่รู้จะเข้าไปทำไมกะว่าจะได้สักตัวไม่ได้สักตัวเลยตายด้วยแม่ง skill สองของ Capheny ก็ถ้าอยู่ในร่างปืนกลก็จะเป็นแค่วิ่งเร็วเฉยๆเนาะ กับได้ค่าเหมือนเป็น stack อะไรสักอย่างสิบ stack ผมก็จำไม่ได้แล้วน่าจะเป็นเจาะเกราะแล้วมั้ง แต่ถ้าเป็นเอ่อในปืนเลเซอร์ก็จะเป็นได้เป็นการพุ่งมาเนาะสามารถเลือกทิศทางได้นะครับ ในส่วน ulti ของ Capheny เมื่อกดใช้เราก็สามารถเลือกทิศทางได้เนาะแล้วถ้ายิงไปก็จะลดเกราะศัตรูลงเรื่อยๆเนาะถ้าจำไม่ผิดใช่แหละ น่าจะลดเกราะศัตรูลงเรื่อยๆโดนกี่ตัวก็ลดเจาะทุกตัวเนาะ สามารถใช้ไปเปิดไฟก็ได้เพื่อลดเกราะก่อนแล้วก็ใช้เลเซอร์ยิงก็ได้เนาะจะยิงค่อนข้างแรง skill ของ Capheny ก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะผมก็อาจจะบอกรายละเอียดไม่หมดเนาะเพราะว่าก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เรามาเรื่องในเกมดีกว่า ก็เวลา fight เสร็จก็กลับบ้านก็ได้เนาะถ้าเลือดน้อยหรือว่าถ้ายังเลือดเยอะอยู่ก็ฟาร์มต่อก็ได้นะครับ จะได้ไม่เสียเวลาด้วยเนาะจะได้ได้ตังค์ด้วย ถ้าตังค์เราน้อยก็จะสู้ยากนะครับ จะทำให้ทีมเล่นยากด้วยเนาะถ้าช่วงต้นเกมเราฟาร์มเสร็จแล้วเรา team fight เราชนะ หรือว่า team fight เราแพ้เราแพ้ก็ไปก็ไปตีมังกรก็ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นมังกรเล็กมังกรใหญ่ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมผมแนะนำให้ตีมังกรเล็กดีกว่าเนาะในช่วงแรกนะเพราะว่ามังกรใหญ่ตัวแรกผมคิดว่ามันได้ตังค์ค่อนข้างน้อยเนาะมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าหลังจากมังกรตัวแรกตายไปก็ตีมังกรใหญ่ตัวที่สองก็ได้เนาะถือว่ามันก็ได้ตังค์เยอะเหมือนกันแต่ไม่น้อยเท่ากับตัวแรกนะครับช่วงนี้เราก็ฟาร์มไปเนาะเพราะว่าเกมเราตามอยู่นะครับก็พยายามฟาร์มเนาะอย่าเพิ่งไปบวกอย่าเพิ่งไปตายก็ได้เนาะถ้าบวกเรา ช่วงนี้ผมคิดว่าอาจจะยังไม่ไหวนะเพราะว่าตอนนี้เกมเราตามมากเนาะ เรื่องตังก็น่าจะตามด้วยถ้ามีโอกาส gank ได้ก็ gank เนาะแบบว่าถ้าเขามาตัวเดียวหรือสองตัวแล้วเรามีห้าคนก็น่าจะไหวอยู่เนาะ แต่ถ้าเพื่อนเราโดนแบบห้าต่อหนึ่งอะไรอย่างงี้แล้วผมไปช่วยคนเดียวแบบเราป่าคนเดียวใช่ไหมแล้วเราลงไปช่วยอาจจะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราอาจจะตายเลยเนาะเราไปทำอย่างอื่นน่าจะคุ้มกว่านะครับ โอเคช็อตนี้ ค่ามีหน้า น่าจะได้ช็อตนี้แต่ผมไม่ได้นะเพราะว่า เลือดเขาเด้งด้วยเนาะจากพลังแฝงไอ้โล่สักอย่างเนี่ยมันเด้งเลือดค่อนข้างขี้โกงเนาะถ้าเราฆ่าฮีโร่ไม่ได้ก็เอาป้อมก็ได้เนาะมันคุ้มกว่าอยู่แล้วได้ป้อมเพราะเกมชนะที่ป้อมเนาะไม่ได้ที่ kill นะครับ ก็ถ้าเพื่อนฝืนไปเราก็ปล่อยก็ได้เนาะ ถ้าเราตามเพื่อนไปแล้วตายก็ไม่คุ้มเนาะตายหนึ่งเดียวกว่าตายสองเนาะ อันนี้กลางเราก็เสียด้วยเวทไฟตีกลางเพลินเลยโอเคเนี่ยเราก็ฟาร์มต่อก็ได้เนาะพยายามเอาตังค์ให้เยอะหน่อยนะ แต่ถ้าเพื่อนบวกแล้วก็ไปช่วยเพื่อนก็ได้เนาะอย่าให้เพื่อนไปตายฟรีนะครับแต่ถ้าเพื่อนบวกแล้วก็ไปเคลียร์ creep ให้เพื่อนก็ได้เนาะถ้าเลนไหน creep เข้าแล้วเพื่อนเราไม่อยู่นะครับก็เคลียร์ให้เพื่อนได้เนาะอย่าพยายามให้ creep เข้าป้อมเดี๋ยวมันจะเสีย creep ฟรีนะครับตังค์จะเสียฟรีด้วยเนาะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ถ้า creep เข้าป้อมแล้วป้อมฆ่า creep เนี่ย ช่วงต้นเกมก็พยายามฟาร์มไว้ก่อนเนาะเพราะว่าเรายังไม่มีของไปสู้กับใครก็สู้ไม่ได้เนาะแล้วก็ตี creep เลนไม่ก็ตี creep มอนในป่าก็ได้เนาะ เราจะได้ตังค์ด้วยนะครับอันนี้ผมเริ่มกลัวซาตาแล้วแม่ง บินเก่งอยู่นะตัวนี้ โอเคเนี่ยพอ creep เข้าเราก็เคลียร์ creep ก่อนก็ได้เนาะเดี๋ยว creep จะเสียฟรีนะครับแต่ถ้ารู้สึกว่าล้ำไปเราก็เริ่มถอยออกมาก็ได้เนาะเดี๋ยวเราจะตายนะครับ ดูช็อตนี้ถ้าเมื่อกี้ผมไม่ถอยน่าจะตายไปแล้วซาตาก็น่าจะบินช็อตตรงนี้ก็เป็นช็อตไฟเล็กๆเนาะตายประมาณสองตัว คือตัวนี้ผมตีฟ้าอยู่แต่ ซูเปอร์แมนไปถ่ายเล่นใช่ไหมเขาก็มากันผมก็พยายามจะ gank กับเพื่อนเนาะ แต่ก็ไม่ไหวนะเพราะว่าตอนนี้บัตเกิดมากช่วงต้นเกมบัตได้ค่าค่อนข้างเยอะเนาะ ก็ mage เราเหมือนจะห่วง creep ฟ้าก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแล้วก็ไปตายทอนฝั่งดูนี่ฟิกมาเอาวีล่าไอ้ เสียวเสียนเราเลย โอเคในฝั่งนู้นเขาตีกลางใช่ไหมเราก็รอเคลียร์กลางก็ได้เนาะอย่าเพิ่งทิ้งเลนนะครับถ้าฝั่งนู้นเขาเคลียร์แล้วเดี๋ยว creep จะเข้าเราจะเสียป้อมฟรีด้วยเนาะตอนนี้ผมน่าจะตังตามบัตเตอร์ไฟอยู่ประมาณน่าจะไม่กี่พันเท่าไหร่ ก็พยายามฟาร์ม creep เล็กก็ได้เนาะหรือว่าจะไปเอา creep เลนนั่นแหละอย่างที่ผมเคยบอกเนาะ ส่วนช็อตตรงนี้ช็อตบวกอีกช็อตหนึ่งผมน่าจะได้มีหน้าช็อตนี้ ซึ่งก็เริ่มจะได้ kill แล้วก็เริ่มมีตังค์ด้วยก็ late game ก็พอไหวละ เริ่มสู้ได้อยู่ พอบวกเสร็จถ้ายังไม่มีอะไรก็กลับไปฟาร์มต่อไม่ก็ดัน creep lane ก็ได้เนาะ พยายามเพิ่มตังค์ให้ตัวเองเนาะถ้าเราเป็นป่านะครับถ้าตังค์เราน้อยก็จะสู้ยากเนาะ พอเคลียร์ wave กลางเข้าเราก็ไปเคลียร์กับเพื่อนเนาะแบ็กแท็กกลางบ่อยๆนะเพราะว่าเลนกลางจะได้ตังค์เยอะกว่าเลนข้างเนาะ พอเราฟาร์ม creep lane เสร็จก็มาตีมอนต่อมาฟาร์ม creep ตีมอนประมาณนี้ เป็นการหาตังค์ที่น่าจะโอเคสุดละไม่ต้องไปเสี่ยงไปฆ่าคนให้ตายฟรีด้วยเนาะ ถ้าเราได้คนก็จะคุ้มกว่าอยู่แล้วเพราะมันได้หลายล้อแต่ถ้าเราไปตายก็ จะเสียเหมือนกันเนาะมันไม่คุ้มเท่าไหร่เนาะถ้าเราตายแล้วอาจจะเผลอแพ้อะไรก็ได้นะตรงนี้ก็เป็นอีก fight หนึ่ง fight ค่อนข้างใหญ่อยู่ผมเกือบตายด้วย โอเคเนี่ยเราน่าจะได้ทอนมา ผมกะว่าจะยิงลิกเตอร์ต่อไปเรื่อยๆนะแต่ทีนี้เหมือนบัตเตอร์ไฟเข้ามาก็ ถอยดีกว่านะครับ
Run.
เหมือนลิกเตอร์เขาจะหิวเนาะก็เข้ามาตายฟรีๆซะงั้น โอเคเนี่ยพอเราเริ่มได้เราก็เริ่มสู้ไหวแล้วทีนี้เขาเริ่มพลาดใช่ไหม แล้วก็เหลือมีหน้าตัวเดียวมีหน้าน่าจะตายตัวนี้ แล้วเราก็จะได้ป้อมกลางกันเนาะ เพราะว่า creep มาพอดีถือว่าเป็นใจมาก ค่อนข้างคุ้มเลยนะ fight นี้ตายห้าด้วยแล้วก็ได้ป้อมด้วยคุ้มมากทีนี้ทอนเกิดแต่ผมเห็นว่าเกิดตัวเดียวก็น่าจะได้ป้อมพวกผมก็เลยเอาเอาป้อมต่อเนาะ แล้วก็ได้ป้อมด้วยแล้วก็ ทอนน่าจะมาตายฟรีแล้วผมก็เกือบตายเหมือนกันโดนยิงไปนัดหนึ่ง อันนี้คือผมไม่กล้าฝืนเอาต่อนะเพราะว่า creep มันจะหมดด้วยผมก็เลย กลับไปฟาร์มเอาเลือดแล้วก็เพิ่มตังค์ด้วยน่าจะดีกว่าเนาะ ประมาณนี้เนาะพยายามจะฝืนนะเวลาขึ้นบ้านถ้ายิ่งฝืนอาจจะแพ้ได้เนาะนี่เลือดเราน้อยก็อย่าเพิ่งฝืนก็ได้นะครับ ก็พยายามเล่นไปเรื่อยๆเคลียร์ object ไปก่อนถ้ามีโอกาสจบก็จบนะครับ ถ้ามันยังจบไม่ได้จริงก็ตีคองก็ได้เนาะเพื่อจะได้จบง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมเห็นบัสอยู่บนผมกะว่าจะรวมเอาของเนาะแต่ก็ไม่น่าได้ผมก็เลยตีมังกรเล็กแล้วกันแล้วก็ กลับไปฟาร์มต่อเนาะเพราะว่า มันไม่ค่อยมี fight เท่าไหร่เนาะก็เลยว่าจะมาตี creep เก็บตังค์ดีกว่าเนาะช่วงนี้ยังไม่มี fight ก็กลับไปฟาร์มต่อก็ได้เนาะจะได้มีของตอนเวลา fight กันเนาะเราจะได้ชนะนะครับส่วนเรื่อง item rune แล้วก็พลังแฝงอย่างผมก็ จะทิ้งไว้ท้ายคลิปเหมือนเดิมเนาะ ก็คลิปนี้ผมก็น่าจะบีประมาณนี้เนาะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรแล้วก็ตัวอะไรก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับบ๊ายบาย
My weapon sneaks Shut down. Skin. Onslaught. I always get what I want. Double kill. Triple kill. Shut down. Your team has destroyed a tower.
This weapon is my best friend.
Your team has destroyed a tower. Victory!